สวัสดีครับ โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ราชพฤกษ์นะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็เป็นเจ้าตัว Ford Everest นะครับ สำหรับวันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะทำการติดตั้งเจ้าตัว interface Android นะครับเข้าไปในระบบนะครับเพื่อนำหมวดภาพนะครับรวมทั้ง application ต่างๆนะครับให้มาแสดงผลที่หน้าจอ วันนี้ก็เป็นเจ้าตัว Sync สาม นะครับ สามจุดสี่ นะครับเป็นเวอร์ชันล่าสุดนะครับเดี๋ยวขั้นตอนในการติดตั้งเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะมาแนะนำวิธีการใช้นะครับให้ดูในคลิปต่อไปนะครับ สำหรับเจ้าตัว Ford Everest คันนี้นะครับนอกจากที่เราจะทำการออกแบบติดตั้งระบบเสียงนะครับที่เป็นระดับ High-End แล้วนะครับเราก็ยังได้ทำการติดตั้งเจ้าตัว interface Android นะครับเข้าไปในระบบนะครับเพื่อนำหมวดภาพจากนะครับพวก application ต่างๆนะครับให้มาแสดงผลที่หน้าจอนะครับหลังจากที่เราทำการติดตั้งเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับวิธีการใช้งานก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับกดซิกทางด้านซ้ายค้างไว้นะครับ นะครับ นะครับก็จะมีหน้าต่างของเจ้าตัว Android นะครับแสดงผลที่หน้าจอ รวมทั้งจอมอนิเตอร์นะครับทางด้านซ้ายและด้านขวาเห็นไหมครับนะครับเราจะไปนะครับ application ต่างๆ ก็แตะเข้าไปเลยนะครับนะก็มีพวก YouTube มี Google Map หรือเราจะโหลดนะครับพวก ทีวีออนไลน์นะครับก็สามารถให้มาแสดงผลที่หน้าจอได้นะครับนะฮะเดี๋ยวผมจะเปิดสักแอปหนึ่งนะครับ นะครับ ดูรายละเอียดของหมวดภาพนะครับ มีความคมชัดนะครับ ทั้งมอนิเตอร์ด้านซ้ายและด้านขวานะครับ ครับแล้วดูคุณภาพเสียง เห็นไหมครับ นะครับ แล้วเราก็สามารถชมความบันเทิงได้หลากหลายนะครับ ตัวปุ่ม control พวงมาลัยก็ยังสั่งงานได้เหมือนเดิมนะครับเห็นไหมฮะ นะครับ ครับสำหรับขั้นตอนนะครับในการติดตั้งเจ้าตัว interface Android นะครับ ในรถ Ford Everest นะครับตัว Sync สามจุดสี่ นะครับคันนี้ก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับอยากจะได้หมวดภาพให้มาแสดงผลที่หน้าจอนะครับก็สามารถนำรถมาให้ทางทีมงาน OverhronSound ราชพฤกษ์นะครับทำการติดตั้งเจ้าตัว interface Android ได้นะครับสำหรับโปรเจกต์นะครับในการติดตั้งเจ้าตัว Video Interface Android นะครับในรถ Ford Everest คันนี้ก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับครั้งหน้าถ้าเรามีโปรเจกต์อะไรใหม่เราก็จะมานำเสนอให้ท่านได้ชมในคลิปต่อไปนะครับจาก OverhronSound ราชพฤกษ์นะครับและขอให้มีความสุขกับการฟังเพลงนะครับ